สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Cube World กันนะครับ ไม่ต้องสงสัยทำไมเวล2ว่าตอนแรกเล่นแล้วอันนี้ เป็นยังไงเคย เจ๋ง เร็วเล่นใหม่เลย ก็สอนวิธีเล่นเบื้องต้นมานั้นในคลิปเก่า เราต้องอธิบายหมดเลย
อธิบายใหม่ครับ
ยาก็เหลือ1 ขวดตอนแรกเขาจะให้มัน1 2 5 ขวด นะครับ แล้ว skill ก็คลิกซ้ายคลิกขวา F1 ก็ดูวิธีการบังคับ X ก็คือ skill ท่า C ก็คือพวกครับของ V ก็คืออะไรไม่รู้โอ้ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเห็นช่องของเรา F เปิดไฟ K ใช้ skill พวกบินอะไรพวกเนี้ย นี่ skill สี่ต้อง up ก่อน G ก็เลี้ยวบริษัท1 2 3 4ก็ ใช้ skill นี่มันก็คือ skill พิเศษผมก็มีแล้วหนึ่งอัน จ้ะ spacebar ก็เหมือนเดิม shift อะ shift ก็ตายเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย ไม่เห็นหรอก spacebar ก็พิมพ์คุยกับเพื่อนเล่นอย่างน้อย ได้แค่4 คนเพราะตอนนี้เกมยังไม่สมบูรณ์ นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยแย่ มันไปเซ็ตข้าวคิดมันเลยจะ เก็บของก็ไปทำยาหาโอ้ยแหละ เก็บของไปทำยา เก็บของไปทำยา แล้วก็มีหลายอย่างนะครับ เกมนี้บางคนเขาก็บอกว่าเวลขึ้นยาก นะจ๊ะ โอ้ย ตอนแรกก็เจอบอสสัตว์มาแล้วล่ะ โอ้จะไปหาเมืองก่อนดีกว่ากด M ก็เปิดแมป เนี่ยเมืองจะมีครามตอนแรกจะไปตาย โอ้ มาคุยกับเจ้าว่า INN ก็ จำสว่าง มันก็มีเป็นทวีปบนเป็นทะเลทรายเป็นน้ำเป็นอะไรเยอะแยะไปมาก มันจะเปลี่ยนให้ดู โอ้ยเอาว่า reload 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 เป็นสิ่ง reload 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 พลังเฮ้ยจุ๊บ โอ้ยมีละ ปีนด้วย เห็นไหมปีนได้ว่าแหลกแย่ ทุกคนอาจจะเห็นอาจจะไม่ค่อยแหลกหรืออาจจะแหลกก็ไม่รู้ เกมนี้ก็ต้องใช้สเปคสูงพอสมควรประมาณ2 คอถึงจะเล่นไหว คอเดียวเล่นไม่ไหวหรอก เชื่อผม ก็2 คอก็จะแย่นะฮะ โอ้ยอ้าวสงสัยทำไมผมไม่อะไรครับพื้นที่มันไม่พอต้องเคลียร์พื้นที่เยอะในมือถือ อันนี้ก่อนนะก็ของอาจจะแหลกกระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ให้พี่ๆน้องๆทุกคนดู จะ ได้ไหมผมยาวผมยาว โอเค อากาศไม่น่าจะถึง เดินไปคนละฝั่งกันเลย จะเดินไปไหน เอ้ย เอ้ยปุ๊บ อ่ะเสร็จโอเค โอเค ถ้าใครรู้ว่าร้านไหนขายพวกอาหารสัตว์จะบอกผมได้เลยผมจะไปซื้อสัตว์มาเลี้ยง สัตว์บ้างไหนมันถ้าใครรู้ก็บอกเปิดไฟด้วยนะครับ บอกแล้วว่าโอ้ยนี่ทำไง ไอ้ต้นไม้ก็สามารถไอ้นี่ได้ จะสามารถ อัป เกรดอาวุธให้ เป็นอีกแนวหนึ่งบ้าๆบอๆได้ นะครับ นี่ไงนี่ไง มันคืออะไรวะหรอ เดี๋ยวจะช่วยส่งของให้ จะช่วยส่งของให้ จะส่งของให้ จะส่งของให้ เดี๋ยวจะขอส่งให้ของมาแล้วเอาตังค์มาโอ้ยแหลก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 อุ้ยเอ้ย เอ้ย ใส่จะตายแล้วเนี่ย เอ้ยนินจาปูไม่ใช่เร็วอุ้ย แหลกโอ้ย จะเดินมาอีกแล้ว ของขาเนี่ย กินยา วิ่งเหมือนนักสู้ ไม่ใช่แล้ว ของผู้อื่นแปลงกาย นี่ไง IMN เจอแล้วมาดูเข้าบ้าน IMN กัน IMN เปิดประตูหน่อยกดอัพประตู เช้าสิ เช้า โอ้เช้าเหมือนหมดเลย โอ้ยมีของจะขายด้วยมีของจะขาย นี่เอาของนี่ไงฟาร์มผลไม้ ฟาร์มกดอีรัวกดอีรัว จะฟาร์มเลยฟาร์มหัวกินเลเวล2ได้ กดฟาร์มเอาฟาร์มเอาฟาร์มถ้าใครรู้วิธีเอาเนี่ย กิ้งทำไงก็บอกผมด้วยเวลากินอาหาร อยากกิ้งอ่ะใครรู้ ถ้าใครดูสปีก็คงจะรู้มั้งน่าจะรู้จะรู้ ว้า เต็มแล้วเหรอ และคือ เอาของมา ไอ้ลายนี้ไม่เอา พวกอยู่ไหนเนี่ยพวกร้านขายอาวุธอะ ร้านพวกขายอาวุธเด้อเอ้ยไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านพวกขายอาวุธ ร้านในแบบนั้น อ้าวไอ้เนี่ยร้านอยู่ไหนอะ จะหาร้านอะไรอยู่เนี่ยร้านหนึ่ง ร้านไหนวะ ร้านอยู่ไหนร้านของอันนึงอ่ะไปพวกทำเสื้อผ้าอยู่ไหน อยู่แถวไหน อยู่แถวไหนนะเนี่ย โอ้ย รวน ไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นร้านอะไรวะเรียกอะไร เอาละ เอาพวกทำ เอาคนงาน โอ้ย หา ของ หาร้านนี้อยู่หาร้านนี่โล เฮ้ยนี่ร้านคล้ายๆกัน นี่เปล่า เออ ร้านทำชุดด้วยร้านเนี้ย ไม่ใช่ร้านทำหมอ นี่อยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวใช่ป่ะ ทำชุดอะตรงไหนทำชุด อะไร อะไรไม่พอ ไม่สามารถใส่ได้แอบอย่าให้พอยัง โอ้ยโอ้ย รัว ใช่ปะ ทำได้ปะ ใช่ปะ ใช่ทำได้ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่อันที่ถามปะ ใช่ที่ถามปะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ของอาจจะไม่พอ ต้องพอแล้ว ไอ้ตัวนี้ใครอันหกอันเลยต้องเก็บกันหกอันไม่ใช่หรอ โอ้ยไม่รู้มาทำอะไร เฮ้ยข้าขอของ ขอนี้ได้บอกขอเหล็กสิ เอ้ยหายไปไหนหายไปไหนมอง ขอเหล็กขอไม่เผาไม่เผาอ่ะ ข้าจะอยู่ให้เองครับ เออโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมาไหน ไหนไหน เอาไปฉอยเสื้อ เดี๋ยวมาเสียตังค์ทำด้วยเดี๋ยวบอกแล้วเสียตังค์อ่ะ ค่าขายไปเทพอ ยังไม่ค่ายังไม่มีดีพอเหรอ โอ้ ของซื้อของซื้อของซื้อของ ใครรู้บ้างว่าร้านไหนขายอาหารสัตว์ขายสัตว์สัตว์นะสัตว์ไม่ใช่ ยกคำหยาบคนร้านขายสัตว์อาหารสัตว์อะอาหารสัตว์ สัตว์จะอยู่ไหน ร้านอยู่ไหนอาหารสัตว์ ร้านอาหารสัตว์อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:06 เป๊ะๆทวนไม่ใช่แล้ว ที่รันดี ยังได้ชุด นาว่าทำดี ยังได้ดี ปี ว่าเสียง รู้ที่ โอ้ 40 บาท เช้าอันนี้ค่าไม่ใช่ใช่ป่ะ มี90 บาท อืม ช่วงเสร็จนะ ลองเอามาลองใช้ซิ ร้านขายชุดอะ โอ้ คลิปนี้อาจจะไม่นานแล้วพวกแหละ อุ้ย อุ้ย ร้านขายชุดที่ไหนไปซื้อชุดมาใส่ ตรงนี้น่าจะดีกว่า ร้านขายชุด ร้านขายชุดได้อยู่ไหน ต้องการร้านขายชุด ร้านขายชุดอยู่ไหน ร้านขายชุดร้านขายชุด ไอชุดอะชุดอะอยู่ไหนชุด เขาว่าชุดอะหายอยู่ไหน หายไปไหน ร้านขายชุดจะมาใส่ เลย เต้ยังลองใส่เผื่อเจอแน่เจอพวกก็ใส่ไปเด็กแต่เขาไม่เอา ดีทำดีอะไรอย่างเลย ทำดีทำดีอะไรยังได้ชั่ว ชั่วทำชั่วอะไรยังได้ดี หาร้านกันนี้อาจจะมือในคอในตัวหมาย19นะจ๊ะ KPI ไหมไม่รู้ เติมพลังด้วยนะเอาโอเคสุดชื่นกัน เฮ้ย คลิปนี้มันก็ไม่รู้จะอัดยังไงดีอะ จึงไม่หาจะใส่ไว้ในคลิปนั้นไปบรรจบหมดแล้ว เนี่ย เหลืออะไรต้องเหลือแต่ ของเนี่ยหาของ ร้านขายของอยู่ไหน ร้านขายพวกชุบชุบผ้าอยู่ไหนต้องการ ราคาว่า นี่ไง ขายของ โอ้ ซา จะฆ่ามีอะไรช่วยได้ช่วยจะฆ่า3 3 9 9 ขอไป เอาข้างนี้ไป เรื่องของห่วยของมาขายไม่ได้หรอ เฮ้ย ไปนึงข้าขอซื้อกลับเลย ชอบขายนี้แล้วกันเลย งั้นเราก็ไปเก็บเวล หา มะเขือเทศมาเก็บเวลกันแล้วกัน คลิปน่าจะไม่ยาวมากสักเท่าไหร่ นะ จ๊ะ ทุย ไม่เอาอย่างทำยาวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ พูดคำหยาบออกมาตัวเอง ไม่ได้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 พูดคำหยาบไม่ได้ อิช อิส กดโอย้ำๆไปสวด เดี๋ยว โอ้ ชนะ อาจจะเป็นเก็บเยอะ แค่เก็บเยอะค่ะ เนี่ย กัน อ่อนๆเลย เราต้องออกเดินทาง โซยุ โซยุอะไรก็ได้ไม่รู้ เฮ้ยอิช เอ้ย ถ้าที่เปลี่ยนสายมันมีที่เปลี่ยนสายได้หรอ ต้องสร้างตรงไหนไปดูสิ เรียเม นี่ ชุดเหม็นเท่เท่ากันเลย สีแดงตัวนี้เข้านะสีแดงสีแดง เฮ้ย อือหือ อย่า อย่า สวยไหม ปุ๊บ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  ปุ๊บ ดีรังดีว่าได้ทำงาน เราแอบแอบสกิล เอ้ยเรา โจ ตักเดินทาง ถามว่าตามหาแม่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดินตามผู้ตามหา หัวใจของตัวเอง ว่าหัวใจมันตัว คืออะไร ตามหาตัวที่ใช่ที่ ตัวเองไม่ใช่แหละ ไม่ใช่นักโรแมนติกนะเว้ย ไอ้ ที่เราอยู่มาก็แบบคนได้หรอกแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เรากำลังเก็บเวลไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นอกเรื่องไปแล้วโอ้โห โอ้แล้วก็พวกร้ายโยนเก็บเวลแล้วหน่อย เก็บเวลปิดท้าย เถอะ ดู อันนี้ก็เวลา5:26 นาทีอ่ะประมาณ10 นาทีเอง ต่อต่อ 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 ผ่านประมาณ10 กว่านาทีเอง ไปจุ๊บ อือหือ อือหือ สู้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  เจ็บ กินทีแล้ว โอ้ ผู้อายุมากกว่า1 เดือนควรได้รับคำแนะนำไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้ว ต้องซุกกดรู้ว่าซุกรู้ว่า เย่ เย่ปล่อย ปล่อยทำไปถึงไหม ช้าต่อช้าตาม ผมสีม่วง สีประจำผมคือผมสีม่วงเท่านั้น สัญญาประจำรายการไม่ใช่แล้ว ปล่อยไม่ถึง โจมตี3 ที เอาผมสีม่วงในสายยาวประจำรายการผมสีม่วง ของนี้ก็ได้ เอาแค่นี้แบบผมสัญญาประจำรายการเสร็จผมสีม่วง เฮ้ย หาตัวอะไรหดๆไม่เจอแต่แถวเนี้ย เอาละ สีม่วง เฮ้ย หัวหน้าพึ่งว่านั่นน่ะ หัวหน้าพึ่งว่านั่นน่ะ วิ่งเหมือนขี้มด ตัวยังอ่อนอยู่ ก็ต้องกระโดด เฮ้ย โอ้ ชีวิตมันต้อง <laughs> จะเปลี่ยนเฮฟวี่ไปดู อยากเจอน้ำอ่ะอยากเก็บวิวน้ำอ่ะวิวน้ำมันดีกว่า อี ทำปะ ทำปะ โจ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  เชิญเชิญโจ ครับงั้นผมขอจบเพียงแค่นี้อ่านมานานแล้ว